กดปุ่มสตาร์ท
Action เออ นี่ติมคุยกันให้รู้เรื่องหน่อย หล่อนมีเท่าไหร่ผู้โดยสารสิยะผู้โดยสารฉันมูดดี้หมดอันนี้ยะ
อันนี้มีคำเตือนนะ
ห้ามไลฟ์สรุปว่าไลฟ์ได้หรือห้ามไลฟ์
ร้ายดิ คือ
ให้มันดูดีหน่อยอ่ะ
คือแบบต่อสู้ต่อสู้แต่ว่าไม่ใช่แบบร้ายอะก็ไม่ได้เราไม่ได้จะโชว์ว่ามันแบบร้ายอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
คือแบบว่าก็พยายามต่อสู้แต่ต่อสู้ไม่ได้อะเฉยๆไม่ต้องแบบไม่ต้องแสดงว่าร้ายเออ
แต่อย่าหัวเราะนะอ๋อได้ค่ะมันไม่หัวเราะไม่หัวเราะ
เอาเอาเอา
โอเค take two
อืม ดูอากาศจริง
ก็ใช่อีกที ต้องแบบต้อง
อันนี้แนวซาดิส
ต้องตบตบจูบ
พี่สารเลย
Action มานี่คุยกันให้รู้เรื่องหน่อยกี่หล่อนทำไมผู้โดยสารสิยะฟังแค่นี้ฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงฮะโง่จริงเลย
นี่เธอก็เข้าข้างผู้โดยสาร ไม่ได้ยินเหรอพูดอะไรบายบายจะไม่รู้เหรอจะเอาเนยหรือเอาก้นไง
โง่จริงๆเลย นี่ you ฉันลืมไป you เป็นลูกเรือไทยฉันไม่คุยด้วยละ stupid girl
นี่พอลล่าหยุดก่อนนะก็ยังดีกว่าพวกยูแหละมาจากคนคุกพวกยูก็เลยได้ภาษาอังกฤษไง
อ๋อเหรอฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย